สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูเพื่อสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเมนูไก่ตุ๋นยาจีนครับ วันนี้นะครับเราจะนำไก่มาตุ๋นนะครับ ด้วยเตาฟืนหรือเตาถ่านนะครับ นานถึง สี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เราจะได้ไก่ที่เปื่อยนุ่มนะครับ แต่รับรองว่าไม่ยุ่ยนะครับ เมนูนี้นะครับจะมีความหอมของเครื่องตุ๋นยาจีนนะครับ แล้วก็มีความหวานของพุทราจีนด้วยนะครับ ทำให้น้ำแกงน้ำซุปนี่นะครับ มีความหวานกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยนะครับ ถ้าใครชอบทานแบบรสชาติจัดจ้านรสชาติเผ็ดๆนะครับ เรามาทานกับน้ำจิ้มนะครับ สูตรนี้นะครับมีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวเค็มนะครับ ทานกับไก่ตุ๋นเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับ รับรองว่าเมนูนี้จะต้องติดใจเพื่อนๆแน่นอนครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เรามาเริ่มจากการทำความสะอาดไก่กันก่อนนะครับ วันนี้นะครับเราใช้ไก่พันไข่นะครับ ที่มันปลดระวางแล้วนะครับ มีขายที่แมคโครนะครับ โลหนึ่งประมาณ ห้าสิบ กว่าบาทนะครับ วันนี้ daddy ใช้ตัวละประมาณโลกว่านะครับ ซื้อมาประมาณ หกสิบ กว่า หกสิบ กว่าบาทนี่แหละครับ อ่า เราจะเอามาทำความสะอาดก่อนนะครับ นี่นะครับ ในไก่พันไข่เนี่ย มันก็จะมีความมันของมันนะครับ ส่วนที่มันมีมันเยอะๆก็จะเป็นส่วนที่บริเวณคอนะครับ แล้วก็บริเวณ อ่า ก้นนะครับ เราจะตัดเอาส่วนที่มันมีความมันเนี่ย มีไขมันเนี่ยเอาออกให้หมดเลยนะครับ วันนี้เราจะได้ตุ๋นยาจีนที่แบบมันน้อยๆนะครับ นี่นะครับ ไก่พันไข่นะครับ มันจะมีความเหนียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นไก่แก่นะครับ daddy เคยซื้อมาเอามาผัดนะครับ ทานแทบไม่ได้เลยนะครับ เหนียวมาก วันนี้เลยต้องเอามาตุ๋นยาจีนประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะให้มันเปื่อยนุ่มเลยนะครับ แต่ข้อดีของมันอย่างหนึ่งคือมันมีความเหนียวนะครับ มันจะเหมือนไก่บ้านเลยนะครับ มันจะไม่เละนะครับ เวลาเราตุ๋นนานๆเนี่ยเนื้อมันจะเด้งนุ่มอร่อยมากเลยนะครับ พอเราตัดส่วนที่เป็นมันออกแล้วนะครับ เราใช้เกลือนะครับ ทาให้ทั่วตัวเลยนะครับ เพื่อขัด คราบความที่เป็นไขมันหรือว่าเป็นกลิ่นคาวเนี่ยเอาออกให้หมดเลยนะครับ จากนั้นเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้กันนะครับ นี่นะครับ ไก่นะครับ หนึ่งตัวนะครับ ประมาณ หนึ่งกิโลกว่าๆนะครับ ต่อไปก็เป็นพุทราจีนนะครับ นี่ก็มีขายในแมคโครนะครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็นเครื่องตุ๋นยาจีนนะครับ เราซื้อ อ่า ชุดตุ๋นยาจีนมาจากแมคโครเลยนะครับ ถุงหนึ่งก็ประมาณ ห้าสิบ กว่าบาทนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีสมุนไพรจีนนะครับ ประมาณ สี่ห้า ชนิดนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเกลือนะครับ เกลือนี่เราใช้ประมาณ สอง ช้อน โต๊ะถึง สาม ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วแต่เดี๋ยวเพื่อนๆลองชิมเอาดูนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราใช้ก็คือซีอิ๊วขาวนะครับ ไว้ปรุงรสตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราเตรียมการตุ๋นไก่เลยนะครับ เราเอาพุทราจีนนะครับ ใส่ยัดลงไปในตัวไก่เลยนะครับ เพื่อที่จะให้เวลามันเปื่อยแล้วนะครับ ความหวานของพุทราจีนเนี่ยมันก็จะแตกแทรกซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็โรยเครื่องยาจีนทุกอย่างใส่ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยเกลือนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ ใส่ให้ท่วมตัวไก่เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ วิธีการง่ายมากนะครับ แต่ใช้เวลานานมากนะครับ เพื่อนๆที่มีเตาถ่านหรือเตาฟืนนี่นะครับ จะช่วยได้ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเราจะตุ๋นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยนะครับ จนกว่าไก่จะเปื่อยนะครับ เพื่อนๆลองอ่าสังเกตดูเอาแล้วกันนะครับ ว่าไก่มันเปื่อยหรือยังนะครับ นี่นะครับ พอน้ำเดือดนะครับ มันจะเกิดฟองขึ้นนะครับ เราก็ช้อนฟองออกนะครับ น้ำต้มน้ำแกงเราจะได้ไม่ขุ่น แล้วก็ไม่มีเป็นเยื่อของฟองแบบนี้นะครับ เราจะตักออกให้หมดเลยนะครับ พอเราตักออกหมดแล้วนะครับ เราก็ปิดฝาตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ เครื่องตุ๋นยาจีน เครื่องเทศทุกอย่างมันก็จะส่งกลิ่นหอมออกมาเลยนะครับ ตุ๋นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ น้ำเริ่มงวดลงไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆตุ๋นแล้วน้ำงวดลงไปจนแห้งนะครับ ไก่ยังไม่เปื่อยก็เติมน้ำเข้าไปอีกได้นะครับ แล้วเราก็ชิมรสชาติเอานะครับ นี่ฮะ สุดท้ายเราก็จะปรุงด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ เพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มรสชาติความเค็มความหอมเข้าไปอีกนะครับ เมนูนี้นะครับ น้ำแกงนะครับ จะหวานหอมนะครับ แล้วก็กลมกล่อมกำลังดีเลยนะครับ ถ้าใครชอบแบบรสชาติจัดจ้านนะครับ เผ็ดๆหน่อยนะครับ นี่ฮะ เราจะมาทำน้ำจิ้มสำหรับจิ้มไก่เพิ่มนะครับ เราใช้พริกจินดาเขียว พริกจินดาแดงนะครับ ประมาณ ยี่สิบ เม็ดครับ รากผักชี หนึ่ง รากนะครับ มะนาวครึ่งลูกนะครับ แล้วก็กระเทียมประมาณ ห้าถึงหก กลีบนะครับ จากนั้นก็ใช้น้ำปลานะครับ ห้า ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า ห้า ช้อนโต๊ะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนการตำนะครับ เราก็ใส่รากผักชีลงไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีความแข็งแล้วก็ความเหนียวนะครับ โขลกรากผักชีให้แหลกก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ใส่พริกจินดาเขียว พริกจินดาแดงใส่ลงไปนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบ เม็ดนะครับ ใครชอบเผ็ดก็เพิ่มได้นะครับ พอโขลกพริกละเอียดแล้วนะครับ เราก็ใส่กระเทียมลงไปครับ พอทุกอย่างละเอียดดีแล้วนะครับ เราก็ปรุงรสเลยนะครับ ใส่น้ำปลา ห้า ช้อนโต๊ะนะครับ ผสมกับน้ำเปล่า ห้า ช้อนโต๊ะครับ จากนั้นเราก็นำพริกกระเทียมรากผักชีที่เราโขลกไปเมื่อสักครู่นะครับ มาใส่ลงไปนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ จากนั้นเราก็บีบมะนาวลงไปครึ่งลูกครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ชิมรสชาตินะครับ รสชาติจะออกเผ็ดเปรี้ยวเค็มนะครับ วันนี้เราจะไม่ใส่ความหวานนะครับ มันจะเข้ากับไก่ตุ๋นไก่ต้มเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ น้ำจิ้มสูตรนี้นะครับ ทานกับไก่ต้มน้ำปลาก็อร่อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือไก่ที่เราตุ๋นนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ จะเปื่อยนุ่มเลยนะครับ นี่ครับ ยกขึ้นมาใส่ถ้วยนะครับ จากนั้นเราก็ตักน้ำราดลงไปนะครับ ตอนนี้หอมมากเลยนะครับ ราดน้ำซุปลงไปนะครับ น้ำซุป น้ำซุปนี่จะมีสีเข้มข้นมากนะครับ เพราะว่าสีของอ่ายาจีนที่มันออกมานะครับ ผสมกับสีของซีอิ๊วขาวนะครับ จะทำให้สีเนี่ยเข้มข้นกลมกล่อมนะครับ รสชาติก็จะเข้มข้นแบบนี้นะครับ ทานกับน้ำจิ้มนะครับ แซ่บๆก็เข้ากันนะครับ เมนูนี้นะครับ ทานเป็น ยาบำรุงสุขภาพก็ได้นะครับ สำหรับคนที่ ไม่ชอบทานเผ็ดนะครับ ทานไก่กับน้ำซุปนี่ก็อร่อยแล้วนะครับ แต่ถ้าสำหรับใครที่ชอบทานรสชาติจัดจ้านเผ็ดๆนะครับ ราดน้ำจิ้มลงไปเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ทานนะครับโอ้เข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับ เนื้อนะครับจะมีความนุ่มแล้วก็ ความยังเนื้อเนี่ยยังเด้งๆอยู่นะครับ ทั้งๆที่เราตุ๋นประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงแล้วนะครับ รสชาติออกมาเนี่ยเหมือนไก่บ้านเลยนะครับ แต่เราซื้อในราคาที่ ห้าสิบ กว่าบาทเองนะครับ ต่อกิโลนะครับ ไก่บ้านนี่ปาไป หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วนะครับ แต่ไก่อันเนี้ยโลโลแค่ ห้าสิบ กว่าบาทเองนะครับ มีขายในแมคโครนะครับ เพื่อนๆลองไปหาซื้อดูนะครับ แล้วมาทำทานนะครับ คุ้มค่าความอร่อยมาก คุ้มค่ากับการรอคอยมากนะครับ ใช้เวลานานนิดนึงนะครับ แต่วิธีการทำไม่ยากเลยนะครับ แค่ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดลงไปในน้ำต้มนะครับ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้เรื่อยๆนะครับ คอยเติมไฟเรื่อยๆประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็ได้ไก่ตุ๋นยาจีนอร่อยๆเอาไว้ทานแล้วนะครับ เพื่อนๆลองทำทานดูนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ